ปลาจะกินกระทงน้องลูกเกดแล้ว <laughs> จะกินได้ไหม เอาปลาจะกิน <laughs> ปลาจะกินนะลูก ปลามันผลักของลูกเกดไปไกลกว่าเดิมเลย โอ้ยปลาลุมกินแล้วลูก
มันกินหาแล้ว
มันกินฐานแล้วหรือ
ครับผมเรียนเชิญให้กับน้องๆนิดนึงนะครับจากโรงเรียนวัดท่า
ปลามันชอบเลยของพี่ลูกเกด
ใครมานะครับคุณโป๊ปคุณเบลล่าใช่ไหมครับ
คุณโป๊คุณเบลล่า
นะฮะเดี๋ยว
มันเข้าฝั่งไอ้ลูกของลูกเกด
โอกาสนี้เดี๋ยวเราสองคนนะครับก็เดี๋ยวขอยุตินะคลิป
โอ้ยฐานมันเริ่มกินฐานได้แล้วลูก
กับพวกเรา นะครับ
มันเริ่มกินฐานแล้วปลาเริ่มกินฐานแล้วลูกเกดแล้ว
นะ
โอ้ยมันรวมกินเลย
โอเคเดี๋ยวเราสองคนนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับแล้วยกเวทีนี้นะครับให้กับนะพิธีกรชุดต่อไป
มันรวมกินฐานน้องลูกเกดเลยลูก
นะขอบคุณครับสวัสดีครับ
เออมันอร่อยแน่ๆเลย นี่
กราบเท้าแม่หญิงครับ
โอ้ยกระทงลูกเกดปลามันชอบ โอ้ยละลายแล้วลูกของลูกเกด มันเอาไปแล้วลูกมันเอาไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้นมะพร้าวลูก โอ้ยต้นมะพร้าวลูกเกดมันละลายหมดแล้วลูก <laughs> ละลายหมดแล้ว เหลือแต่ภูเขาวายหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดเลย
ยังซีนะคะ เป็นตัวแทนจากทางเทศบาล้
โอ
และขิงค่ะ ซึ่งเงินรางวัลในวันนี้
เหลือแค่นี้ลูกเหลือแค่นี้ลูก
ไหนคะ
นะครับสำหรับในวันนี้ครับในการเข้ารอบครับคุณโอ๋ครับก็จะมีการเข้ารอบ7
ตามดูกระทงเอง
คน